บางครั้งการดูซีรีส์ก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเสมอไป ถ้าเราได้แรงบันดาลใจบางอย่างจากการดู เหมือนเธอคนนี้ที่หันมาวาดรูปเพราะชื่นชอบนักแสดงในซีรีส์ แล้วการหันมาวาดรูปของเธอในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ใน ละครสั้นสำนวนไทย ตอน ติเรือทั้งโกลน
แม้นผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ บทเสภาสามัคคีเสวก นั่นแกกำลังวาดอะไรอ่ะ เห็นวาดตั้งนานแหละ
อ๋อ แกเคยดูซีรีส์นี้ไหมปรมาจารย์ลัทธิมารอี้ป๋อไงพระเอกหล่อมากเลยนะแก
พระเอกหล่อมากเลยนะแก
หมายถึงผมเหรอครับ
ที่มีเว่ยอิงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ สนุกสนุกว่าแต่แกจะวาดได้เหรอ ดูดูดูวาดอะไรก็ไม่รู้ไม่มีเค้าความสวยเลย
เอาแก แกอย่าเพิ่งมาติเรือทั้งโกนฉันสิ ฉันยังวาดยังไม่เสร็จเลยนะ แกคอยดูก็แล้วกันตอนฉันวาดเสร็จนะ
งั้นฉันจะรอดูนะ ฉันจะนอนรอดูเธอขอให้สวยๆแล้วกัน
เอานอนเลยแกนะ สวยอยู่แล้วล่ะ
A few moments later.
แก แก แกตื่นเนี่ยมาดูฉันวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ย
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพามพาม
ว้าว อย่างสวยอะแก นี่ฉันมีเพื่อนวาดรูปสวยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ธรรมดาที่ไหนล่ะฉันขั้นเทพสุดๆไปเลยล่ะ
วาดสวยขนาดเนี้ยคราวหลังมาสอนฉันวาดด้วยนะ
ได้เลยจัดไป
คราวหลังฉันจะไม่ว่าแกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแก เห็นไหม บางอย่างเราต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คนเห็นนะแก มันเป็นเรื่องที่ธรรมดาธรรมดามาก ไป่ะฉันเริ่มหิวแล้วล่ะวาดรูปนานเราไปกินข้าวกันดีกว่า
ปะฉันก็หิวเหมือนกัน
ไป
เป็นยังไงกันบ้างคะ และแล้วเธอก็วาดรูปสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรคโดนเพื่อนติเตียนบ้าง เหมือนกับทุกคนที่มีความฝันต้องพบเจอกับคำติเตียนบ้าง แต่ที่สำคัญใจเราเองห้ามติเรือทั้งโกลนตัวเองเด็ดขาด จำไว้นะคะว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันเดียว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ